สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านบ้านค่ะ วันนี้นะคะแม่บ้านพาเพื่อนๆมาแพ็คตัวนี่เลยนะคะ กวักพระพรหมค่ะเพื่อนๆกวักพระพรหมด่างนะคะเพื่อนๆดู นี่สวยมากค่ะ ต้นนี้สวยมากคือแม่บ้านเองก็ยังแบบเสียดายนะคะเสียดาย <laughs> เสียดายนะคะเพื่อนๆเนาะนี่ แล้วคือด่างทั้งหมดเนี่ย3ใบแล้วเพื่อนๆดู ด่างฉ่ำๆสวยๆแบบนี้เลย นะคะต้นนี้นะคะ แม่บ้านปิดไปที่ 30,000 บาทนะคะแม่บ้านเปิดเสนอราคานะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็ทีนี้มี เพื่อนๆมาปิดไปที่ราคา 30,000 บาทนะคะแล้วก็ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ ตีหนึ่งนะคะ <laughs> เพื่อนๆเนาะแม่บ้านก็เลยลุกมาแพ็กกันนะคะเพื่อนๆพอดี เสนอราคาค่ะพอดีพี่คนที่เขาใส่ราคานะคะเขาก็ใส่มาตอนประมาณเกือบตีหนึ่งพอดีแม่บ้านยังไม่ได้หลับ ยัง แบบเหมือนเคลิ้มๆจะหลับอะค่ะแล้วพอดีได้ยินเสียง inbox มานะคะพี่เขาก็เลยทักมาว่าแบบจะปิดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าพี่เขาใส่ราคาไปให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่บ้านก็เลยเข้าไปดูอ๋อ โอเคมันอยู่ที่ประมาณ 30,000นะคะแม่บ้านก็ได้ราคาที่แม่บ้านพึงพอใจแล้วนะคะแม่บ้านก็เลยไปปิดให้พี่เขาแล้วพี่เขาก็ โอนเงินเลยค่ะเพื่อนๆเขาก็โอนเงินมาเลยแม่บ้านก็โอเคก็ใจเขาใจเรานะคะพี่เขาโอนเร็วเราก็เลยมารีบแพ็คเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่บ้านก็จะตื่นแต่เช้าแล้วก็ไปส่งของให้พี่เขานะคะให้ของออกทันรอบเช้านะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะวันนี้แม่บ้านก็เลย ถือโอกาสมาทำคลิปวิธีแพ็คให้กับเพื่อนๆชมด้วยนะคะ วันนี้เราจะแพ็คเป็นแบบ แพ็คตะกร้านะคะเพื่อนๆแพ็คตะกร้านะคะ ทีนี้คุณพ่อบ้านเขาก็ ทำ แพ็คอยู่ค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านก็จะมาจัดเตรียม ในเรื่องของกล่องนะคะเพื่อนๆเอ้ย ตะกร้านะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้เป็นตะกร้าแบบดี ค่ะเพื่อนๆเนาะไม่บุบง่ายนะคะเพื่อนๆเนาะ โอเคค่ะ ไม้เลือกเจ้าของนะคะเพื่อนๆต้นนี้ มีหลายคนทักมานะคะเพื่อนๆแล้วก็ คือ ทักมาขอชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆเนาะ นะคะ แม่บ้านก็ ยับยั้งชั่งใจจะขายบ้างไม่ขายบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะพอดีพี่คนนี้เขาก็แบบ นะคะเขาทักมาเนาะแม่บ้านก็เลยโอเคค่ะปิดเลย แล้วเขาก็ได้ราคาที่แม่บ้านพึงพอใจด้วยแหละค่ะเพื่อนๆ อันนี้เอาอีกไหมคะ พอแล้วนะ โอเคค่ะเพื่อนๆนี่นะคะแม่บ้านก็คือแพ็คข้างในทำเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวคุณพ่อบ้านเขาจะเอาเป็นไอ้นี่มาปิดมาแพ็คเหมือนเดิมนะคะส่วนด้านล่างตะกร้านะคะเราล็อกกับ กระถางกับตะกร้าเราล็อกกันแบบนี้นะคะโดยใช้ cable tie เหมือนเดิมนะคะ เนาะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเรียบร้อยเดี๋ยวแม่บ้านก็จะ ชื่อที่อยู่เดี๋ยวแม่บ้านต้องรอปิดคลิปแม่บ้านถึงจะเขียนได้ค่ะว่า มันอยู่ใน inbox โอเคค่ะเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะคะนี่ค่ะแม่บ้านก็เดี๋ยวก็จะแปะชื่อที่อยู่ผู้รับตรงนี้นะคะเพื่อนๆเนาะแล้วก็นี่ค่ะเรียบร้อยค่ะ นี่ก็คือวิธีการแพ็คแบบ ตะกร้านะคะเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีหนึ่งครึ่ง นะคะใช้เวลาในการแพ็คประมาณ30 นาทีเลยนะคะเพื่อนๆขนาด2คนช่วยกันนะคะนี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้แม่บ้านก็ขอขอบคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะขอขอบคุณมากที่รับชมนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ